เจ้าหน้าที่ทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารช่างที่ สองร้อยสอง กรมทหารช่างที่ สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนอำเภอพิมายนำถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม บ้านบัวบานตำบลสำริดอำเภอพิมาย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้น สำหรับอำเภอพิมายค่ะถือว่าเป็นจุดรวมน้ำก่อนที่มวลน้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำมูล ตอนนี้ระดับน้ำทรงตัว แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังมวลน้ำระลอกใหม่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารยังคงอยู่ในพื้นที่คอยให้ความช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันนะคะสถานการณ์คลี่คลายแล้วรวม เก้า อำเภอ และยังคงมีน้ำท่วมในอีก แปด อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอปากช่อง โนนสูง พิมาย เฉลิมพระเกียรติ จักราช ปักธงชัย สูงเนิน และอำเภอชุมพวง รวม ยี่สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง